คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนพี่เป็นพันตำรวจเอกอย่ามาขู่กันเลยว่าต้องลือ้อย่างโน,น้นลืออย่างนี้ผมถามใจท่านหน่อยวันที่มาเอาเชือกฟางวัดจากประตูธรรมเนียบมาตรงนี้นะ่ะตำรวจเป็นคนขึงไม่ใช่เหรออาจริงๆผมได้เห็นลงรถเมมาเห็นเลย เห็นนัดเซอนั่นแหละกำลังกับตั้มกำลังชี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ตำรวจอยู่ด้วยถ้าจะจับก็ต้งจับตำรวจคนนั้นด้วยใช่ไหมอาพูดอีกอันหนึ่งอันนี้ยอมรับว่าคนที่ไปบอกสาลนี่รู้สึกว่าจมูกไม่ดีสักเท่าไหร่ไปกล่าวหาว่าห้องน้ำของกทมนะ่ะ สกโปกแล้วเหม็นมากพูดตรงไปตรงมานะผมก็68แล้วไม่มีห้องน้ำที่ไหนสะอาดเท่ากับห้องน้ำกอทมอตรงที่กองทัพธรรมปรพปศอยู่หรอครับลองดูไหมละ่ะเอาห้องสุขาสอนอนางเล้งก็ได้ถ้าท่านสุกโปกกว่าเราก็จะชุมนุมต่อ แต่ถ้าเราตรงกับปอกว่าเราก็จะย้ายกลับบ้านเอาไหมล่ะคือเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่กินภาษีชาวบ้านพูดอะไรก็ตรงไปตรงมาหน่อยอย่าไปโกหกศาลเดี๋ยวท่านนายมิจะไปอันเชิญศาลมาประสาลค่ะช่วยประเุนสืบด้วยค่ะไอ้กรณีบอกว่าปลูกมะเขือเต็มน้องน้องนอย่างนี้เอา้าแล้วราฐบาปลูกมะเขือกินมันผิดตรงไหนมาตาอะไร แล้วเป็นท่นตำรวจเอกอยู่ได้นี่กันหนึ่งอาจารย์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับผมจำได้แม่นเลยว่าตราบใดที่อาจารย์ยังสอนเด็กอยู่ไมโครโฟนก็ไม่เปิดใช่ไหมแล้วเปพูดู้บาเราปลาใสแล้เป็นหนวกหูอาจารย์ไม่ได้สอนสบายไรละครับสี่โมงครึ่งท่านกลับบ้านแล้ว ท่านกลับแล้วเราเจึงเปิดพูดอะไรก็ไม่สมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยถ้าคณะพอดีมีทัศนวิสัยแค่นี้นะ่ะผมไม่ส่งหลานมาเรียนหรอกเอาจริงๆคือยังไงก็โตกันแล้วอยากน้อยก็เงี้ยหูฟังหน่อยสิว่ามานั่งอยู่ตรงนี้มาทำเพื่อตัวเองตรงไหนล่ะ ไม่มีใครมีน้ำท่วมนานะมาตรงนี้ครับมันพิทักษ์หน้าศารนั่นแหละก็ทักษณิณมันบอกว่ามันติดคุกติดคุกตามพระบรมราชานุภาพพระบรมราชาโรงวาดของในหลวงแต่พวกเราบอกว่ามันไม่ทำตามคำสั่งในหลวง ก็พูด้าพวกเราไม่มาคนที่เสียหน้าที่สุดคือคือสารใช่ไหมสาลเสียหายมากนะใ,ใครกล้าพูดหรอไม่มีวันนั้นศารก็ยังพูดเป็นบอกว่าเอา้าก็คนล้นพุทบาทมันก็ต้องสลางให้ประชาชนเขาบ้างสิเอารุ่มมารวยต่อกันพูดจริงๆเถอะถ้าเรียกได้เราไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก เราจะไปอยู่หน้าวัดพระแก้วน่ะใช่ไหมล่ะวันดีขึ้นดีก็ไปกราบพระแก้วขอพรพระแก้วเป็นวดที่วัดโพนวดฟรีก็ได้นี่เราก็เป็นหมอเหมือนกันแต่ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้เนี่ยนะครับฝากไปถึงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยนายสมคิดเชืยอคง เป็นสอสอพักเพื่อไทยจังหวัดอุบลพี่น้องกองทัพธทามก็เป็นคนอุบลครึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอไอคนที่ไปบอกอธิการไปบอกคณะบดดีไปบอกผู้กำกับไอสมคิดนี่แหละตอนหาเสยียงวิ่งจันไ้คนโน้นไ้คนนี้ตอนลาสาดอนเดี๋ยวรถโผล่หน้าพระบางสี่สมคิดรับใช้มาไม่มานักหนาอยไ้ยเจ้า อุ้งอิงน่ะเดินผ่านหน้าอุ้งอิงถามคุณหรือเปล่าเขาไม่ถามหรอกคณะเจริญอยู่บำรุงกับบันก็ยังอยู่ไม่ได้ใช่ไหมสมคิดก็แค่สอสอสอบตกก็าไม่ได้ว่าก็าลอกผมก็เคยสอบตกเหมือนกันแหละเอาคนเรามมนต้องมีขึ้นไมีลงอะ่ะแต่ถ้าผมเป็นสมคิดนะผมจะแอบไปเยี่ยมพี่น้องทุกวันเลย ใช่ไหมล่ะบอกว่าผมเป็นรองเลขาธิการนายกนะครับขาดอะไรบอกผมเลยผมสมคิดเชี้ยงคงปีนี้สอบตกปีหน้าเขาเป็นรัฐมนตรีรับรองอยู่ตอนนี้ตบมือให้หมดแหละทําไมมันโง่อย่างนั้นน่ะถ้าได้หัวใจได้ใจพี่น้องญาติธรรมบ้านลาดดิโอ้ยสอบยังไงมันก็ไม่ตกใช่ไหม น้อยแน่ไปบอกผู้กำกับไปล็อกต่อสารมาไล่เราไล่คนเท่าคนแก่นี่บาปนะสมคิดเอ้คนจริงน่าจะให้ท่านเป็นคนพูดนะท่านจัดอย่ามาพ้ถึงเทศแทนเสเลยอีกเรื่องหนึง่งฝากท่านอธิการฝากท่านผู้กำกับฝากสมคิดเชี้อคงไปด้วย รัฐบ,บาลของท่านนี่สมคิดสมคิดก็ไม่รู้หรอกรัฐบ,บาลนี้เป็นรัฐบ,บาลที่โกงแล้วก็กินกินแบบไม่อายด้วยแม้ต่อหน้านายยกมันก็ยังกินเลยสมคิดพูดแค่นี้ไม่รู้ก็เกินไปละถ้าผมพูดแล้วสมคิดคิดไม่ทัน ต้าเอาหน้าไ,ไปอาจารย์ช่างวัมแท้ยุตอยั่สมคิดเห็นมาสมคิดวันที่19มิถุนายนที่ผ่านมานี่ณห,ห้องรับรองคอรมอที่สภาผูา้แทนราษฎรฝนตกสามจุดแม่บ้านจะต้องเอากับะละมังหน่อยจำได้กะละมังไหม อีสานเรียกว่าคุดถังนะ่ะขัวแรกเรกหมหาสกลนครนนะ่ะเอาไปลองไห้น้ำมันไหลรั่วห้องตรงนั้นเป็นห้องที่พักของคอรมอสมคิดก็ไปด้วยเพราะเป็นรองเลขาธิการนายกสมคิดไม่เห็นเลยว่าน้ำมันรั่วไอเศษฐาไม่มีตาดูหรอมันรั่ว แล้วก็ไอ้เจ้าเสียหนูด้วยหนูไอ้หนูชื่ออะไรนะอนุทินนะ่ะแล้วสมคิดไม่ถ่างตาดูแล้ว่าสอสอหลายสมัยว่าบริษัทอะไรที่มันรับเหมาสภาถ้าเป็นพวกเราไปรับเหมาป่านนี้มันปรับตายแล้วกฎหมายเขียนว่าต้องสร้างให้เสร็จเก้วัน ัจจุบันมัน4ี่กับแวันแล้วนะสมคิดเมื่อไรคุณจะปรบับกฎหมายบอกว่าถ้าสร้างไม่เสร็จต้องถูกปรับวันละ1ิบสองล้านแปดแสนบาทาผู้กับพูดผมตกเพระเรื่องเรื่องสภานี่แหละมันไปมันไปอะไรล่ะมันแสลงหูคนบางคนพี่น้องทราบหรือมั้งว่าบริษัทไหนเป็นคนไปก่อสร้าง ถ้าบริษัทรับเหมาก่อสร้างสภามันไม่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีนะ่ะโอ้ยป่านี้มันก็เสร็จหมดแล้วสภาก็ไม่รั่วแล้วหลายคนก็ถามมาสมบูรณ์มันบริษัทอะไรบอกเลยก็ได้ชินโนไทยแล้วมันก็น่าด้านด้วยนะบริษัทนี้มันฟ้องผมด้วย ฟ้องนายสมบูรณ์ฟ้องนายวัชระลเพชรทองฟ้องนางพิราชจำพิทักษ์บอกว่าผมดิปากโป้งแต่ผมบอกว่าสารครับไอ้นี่มันฟ้องปิดปากผมปากผมมันกว้างปิดไม่ได้หรอกสาลพิพากษาว่าการกระทําของนายสมบูรณ์นายพิราชนายวัชระเพชรทองเป็นการปกป้องทรัพยากรเงินทองภาษีประชาชนสาลว่าไม่เพี้ยทำเลย ที่พูดตรงนี้ก็บอกสมคิดเจ้าคงนี่กรุณาไปเรียกค่าปราบหน่อยจากบริษัทชินโนไทยน่ะถ้าไม่รู้ก็ไปกั้นใจตายซะเพราะเจ้าของบริษัทมันนั่งหัวโดเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนรู้อยู่ใช่ไหมกระทรวงที่มปอยู่ในรูนะ่ะเจ้าของมันน่ะนี่คือการทุจริตนะครับ นณวันนี้ฝั่งเจ้าพญามันตอกเสาเข็มถ้าท,ที่มันจะตอกชิดๆกันพาะเรือด่วนเจ้าพยามาทีไรขึ้นมากระแทกขึ้นมากระแทกด้วยความโลภครับมีช่องหนึ่งวาหนึ่งไม่มีเสาเข็มเลยอดมันกระซ่าทุกวันซ้อทุกวัน,ววนอีกหน่อยสภา,ามันก็จะพังพินาศใครดูใครมันจะไปสู้แรงน้ำล่ะครับน้ํากระทศสาดเข้ามาสาดเข้ามานี่ ดินมันจะทนขนาดไหนและน้ำซาำดินไม่ถึกตัวแป๊กด้วยพี่น้อยถามว่าสมบูรณ์ทำไมรู้ล่ะก็ขัาชาการดีๆในสภาครับก็ถ่ายภาพมาให้ดูทั้งปูนเก่าๆทั้งขยะมูลฝอยทั้งล้อรถรถยนต์มันเอารถตุ๊กตึกเกตลงไปเลยมันคิดว่าคนไม่รู้ที่ไหนได้เอาอยางรถทิ้งลงไปรวไปบดมันจะบดมันจะแน่นได้ไงล่ะครับ เงินภาษีประชาชนมันศักดิ์สิทธิ์นะมันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นสภารัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกราคา12,800ล้านบาทนี่ไม่มีทางที่จะตรวจรับงานได้ใครตรวจรับก็ติดคุกอะ่ะผมจะบอกเลยว่าใครเป็นกรรมการตรวจรับราัก้าตรวจรับไปจองคอนโดแถวปปชไว้เลย ตื่นเช้าคุณก็ไปให้ปากคำตลอดเพราะตอนนี้วิราชจำพิทักษ์ร้องเรียนไปแล้วหกสิบเรื่องที่พูดมานี่ยจะบอกพี่น้องว่าการที่ได้สอสอได้รัฐมนตรีรับเหมานี่ประเทศพินาศครับ